ขอเชิญร่วมงานทอดกฐินพระมหาจักรพรรดิกฐินสามัคคีบารมีพระสมเด็จองค์ปฐมสมทบโครงการสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องมหาจักรพรรดิล้านนาหน้าตัก 6.5 เมตรทอดถวายณ WATTAMNAK ตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 17 ถึง 18 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 รับเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ 500 บาทและกองละ 1,000 บาทหรือตามกำลังรับเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารน้ำดื่มวันที่ 17 18 ตามอัธยาศัยกำหนดการวันเสาร์ที่ 17 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 8:30 น.ร่วมพิธีบวงสรวงครูบาอาจารย์เทพเทวดาขอพรพระศิวลีผู้บันดาลโชคลาภความมั่งมีมั่งคั่งอยู่เย็นเป็นสุขและร่วมสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ108 จบวันอาทิตย์ที่ 18 เดือนตุลาคม 2563 เวลา 9:30 น.พิธีทอดกฐินสามัคคีพระมหาจักรพรรดิติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ WATTAMNAK ตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ 094 951 5924 บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง